สวัสดีทุกคน วันนี้เราอยู่ที่ชั้น สาม Central World นะคะ เราอยู่ที่ช็อป Kailas ค่ะ ใครอยากจะได้รองเท้าใหม่ วันนี้ตามเรามาเราจะพาไปดูรองเท้าใหม่ที่เราจะเลือกเพื่อเอาไปวิ่งงานวิ่ง งานวิ่งกลับมาแล้ว เขาบอกว่าโปรโมชั่นนะคะสำหรับนักวิ่งเทรลใครซื้อรองเท้า Kailas นะคะ แถมฟรีเป้น้ำไปเลยมูลค่า สี่พันแปดร้อย บาท รีบมาเลยนะคะ โปรโมชั่นเด็ดๆเดี๋ยวมาลองครบชุดกันค่ะ ว่าชุดวิ่งเทรลของเราจะสวยประมาณไหน ลองครบชุดเลย เดี๋ยวมาทำให้ดู เสร็จแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราไปลองเป้น้ำกัน สวัสดีค่ะ
Hello, how are you? Good, how are you?
วันนี้มาลองเป้ เราเลือกเลือกยังไงอันนี้ใหญ่ไป
ไม่เวลาเวลาเลือกอ่ะเราวัดวัดรอบอกหนึ่งใช่ป่ะวัดรอบ
อ่ะฮะวัดรอบอก
มันจะมีวัดรอบอกดูว่ามันเท่าไหร่เพราะว่าจริงๆอ่ะถ้ามันจะอยู่ถ้ามันจะอยู่โอเคเนี่ยมันควรจะอยู่อย่างนี้เพราะว่าอยู่อยู่ราวตรงตรงช่วงตรงช่วงหน้าอกเนี่ยเวลามันดูดน้ำมันใกล้กว่าแต่ถ้าแต่ถ้าเวลาแต่
อ่า อ่ะฮะ อ๋อ เป็นห่วงตอนดูดน้ำวิธีเลือกเป้น้ำใช่ไหม ก็คือว่าให้มัน
หนึ่งวิธีเลือกเป้น้ำคือวัดรอบอก
อ่ะฮะ
วัดรอบอกก่อนว่าตัวเองหน้าอกเท่าไหร่ได้มาปุ๊บเนี่ยเราก็มาเทียบ size chart ว่า size chart ของรอบอกเราอ่ะเท่าไหร่
ไอ้สำหรับอันนี้เราใส่เบอร์ M คือมันใหญ่ไป
ถ้าดูจากตอนนี้เวลารัดเข้ามาเวลามันกระชับเข้ามาเนี่ย
อ่ะฮะ
ไอตัวตัวที่เราใส่น้ำข้างหน้ามันมันชิดเออพอมันชิดเข้ามาเนี่ยมัน
อ่ะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอา
ต้องให้อยู่ระดับเนี่ยแนวแนว
เอาใหญ่กว่านี้เหรอ
เล็กกว่านี้สิ
อ๋อเลยงั้นเราก็ต้องใส่เบอร์ S
เบอร์ S ก็ลองดูดิเอาเบอร์ S มาใส่แล้วลองเปรียบเทียบความแพ้ระหว่าง
อ่ะงั้นเดี๋ยวลองเบอร์ S ดูว่าแบบ
เออ
อันนี้เบอร์ M นะ อันนี้เบอร์ M นะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวลองเบอร์ S ดูว่าเบอร์ S ตัวเป้น้ำมันจะไปอยู่ตรงไหนนะ
เวลาแกะเนี่ยเราเราไม่เราไม่งัดตัวนี้ออกเราแค่บิดแค่นี้
อ๋อห่างห่างแบบนี้
ใช่ใช่ง่ายกว่าปะ
อ๋อห่างแบบนี้
เออ
อ๋อได้ได้
แล้วเวลาแล้วเวลาใส่ตัวแรกก็คือใส่สีแดงก่อนเพื่อเป็น guideline บนและล่าง
ใส่สีแดง
เนี่ยเวลาใส่ก็กดเข้าไปแค่นี้
อือฮึ
เออ
อ่ะถอดก็หัก
แล้วก็ก่อนจะใส่เนี่ยปลดล็อกตรงนี้ด้วย
อ๋อโอเค
อืม
ใส่สีแดงก่อนแล้วก็
อ่าใส่สีแดงแล้วจะใส่บนหรือล่างก่อนก็ได้เพราะตอนนี้มันไม่หลงแล้วมันไม่มั่วแล้ว
อ๋อก็คือ เดี๋ยวสายมันจะมั่วใช่ไหมอ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวเราลองใส่
ใช่
S ดูว่าถ้าใส่ใส่
อ่า
S แล้วจะเป็นยังไง อ่ะ
เนี่ยเราจับเครื่องนี้ก่อนอ่ะเราจับนี้
ใส่ยังไง แล้วก็อย่างนี้ชูชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน
อ่าแล้วก็ลูดลูดมันลงมา เออ
เฮ้ยแต่จริงๆแบบเบอร์ S มันจะกระชับมากขึ้นนะ
ใช่มันจะกระชับไปแต่ว่าต้องต้องไม่ต้องไม่แน่นจนเกินไปอาศัยสีแดงก่อน
หรอ อ่ะสีแดงอ่ะสีแดงอยู่ไหนสีแดงอยู่นี่
อ่า
อ่าฉลาดละ
อ่า นี่พอเราล็อกมาเนี่ยมันก็ค่อยๆเลื่อนถูกป่ะฮะ
อ่าฮะ
แล้วก็ถ้ามันนั่นก็ขยับ เอออย่างนี้
อ่าฮะอ่ะถ้าจะมือใหม่หัดวิ่งเทรลเลือกรองเท้ายังไง
อ่ะ ก็ต้องบอกก่อนว่ามือใหม่หัดวิ่ง trail เนี่ยคนก็ต้องบอกว่าเลือกรองเท้าที่มัน support เยอะๆนะครับแล้วก็ไม่ต้องรัดหรือกระชับมาก
อืม อือหือ
แต่รองเท้าของ Kailas เนี่ยต้องบอกว่ามันแบ่งเป็นรองเท้าแข่งกับรองเท้าซ้อม
ค่ะ อือหือ
กับไอตัวรองเท้าซ้อมเนี่ยสามารถใส่แข่งได้แต่ว่าเป็นเป็นทาง trail ที่ไม่ยากนัก
อือหือ
นะครับก็คือแบ่งเป็นนี่คือฝั่งซ้อมก็คือ Fuga Pro สาม
อ่าฮะ
กับ Fuga X
อ่าฮะ
แล้วก็ฝั่งซ้อมหรือ trail trail ที่ทางไม่ลำบากก็จะเป็น Phyton Air นะครับ
มันต่างกันยังไงพื้นเหรอคะ
อ่ามันต่างกันที่พื้นอ่ามันต่างกันที่ดอกยางนะครับดอกยางมันจะมีความลึกและมีความเกาะถนนต่างกันแต่ว่าเราจะไปแข่งเนาะก็จะแนะนำไอตัวสองรุ่นนี้ก่อน
อ่าไม่ได้ดูพื้นรองเท้า อือหือ
นะครับก็คือตัว Fuga Pro สามกับ Fuga X
อือหือ
สองอันเนี้ยมันคือรองเท้าแข่งขันทั้งคู่แต่ว่า
อือหือ
Fuga X มันจะมีมันจะมีระยะที่ไกลกว่าเพราะมันมีโฟมที่นุ่ม
อือหือ
แล้วก็ดอกยางที่ทนนะครับแต่ส่วนคนที่ใส่
อ๋อ
Fuga Pro สามเนี่ย
อือหือ
จะเป็นสายที่ต้องการทางเทคนิคเยอะๆดอกยางต้องการจิกแล้วรองเท้ามันค่อนข้างกระชับ
อือหือ
ซึ่งเทคโนโลยีด้านหน้า upper เท้าเนี่ยมันเหมือนกันนะครับตัวล็อกจุดล็อกต่างๆ
อือหือ
quick lock ที่มันปลดง่าย เวลาใส่เวลาออกแล้วก็มีกระเป๋าที่เก็บ
เออ อ๋อมีที่ซ่อนด้วย
อ่า ใช่มันก็เก็บเรียบเหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่เนื้อผ้ากับความกว้างของหน้าเท้าและตัวโฟมที่มันขยายออกมา มันก็เลยใส่ต่างกัน
งั้นคนที่หน้าเท้ากว้างก็แนะนำเป็นตัวนี้ไหม
ก็ใส่ตัวตัวนี้ก็ยังถือว่าต้องเผื่อ
อ๋อ
มันก็ไม่ได้กว้างมากนะถ้าตัวกว้างเนี่ยก็ต้องเป็นรุ่นฟิงแต่รุ่นฟิงไม่ได้อยู่ตรงนี้เนาะ
อ่าฮะ
นะแต่ถ้ารุ่นที่ใช้แข่งขันก็แนะนำเป็นสองรุ่นนี้ หน้าเท้ากว้างก็ เพิ่มขนาดนิดนึงแต่ว่าโดยปกติเนี่ยเวลาใส่ trail เนี่ยผมเผื่อเยอะกว่าอยู่แล้วเพราะว่าเวลาลงเขา
กี่เบอร์
ผมเผื่อเบอร์ครึ่ง
เบอร์ครึ่ง
อ่าเพราะว่าเพราะว่าเวลาลงเขาอะ
เป็นเทคนิคเทคนิคเบอร์ครึ่ง
เราลงนะเท้ามันจะกระแทก
ใช่มันจะจิกบางคนแบบเล็บหลุดไปเลยเพราะว่าเลือกรองเท้าที่แบบพอดีเกินไปถ้าวิ่ง
อ่า ใช่
trail มันจะต่าง
ใช่ใช่เผื่อกันกันกระแทกด้วยนะครับก็ประมาณนี้ที่เลือกแล้วก็
ใช่ไหม อ่ะ ประมาณนี้
มือใหม่ก็ตัวนี้มัน support เยอะ
อ่าฮะ
นะครับมีโฟมที่นุ่ม นะครับ
แล้วจะเป็นตัวนี้อ่ะ
ถ้าเป็นตัวนี้ตัวนี้ Fuga X ไง
เดี๋ยวเราลองคู่นี้
ใช่ลองดู
อย่างที่บอกนะคะว่าต้องลองใหญ่กว่า รองเท้าจริงอีกเบอร์หนึ่งอันนี้เราก็เลยจะลองเบอร์สี่สิบสองเดี๋ยวมาดูกัน
ตอนแรกล็อกอย่างนี้ใช่ป่ะ
อืม
แล้วเราปลดตัวนี้ก่อนถูกป่ะแล้วเราก็ตัวนี้ออก
อ่าฮะ
มันก็จะใส่ได้แล้ว
โอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวลอง
อ่าเอาสายมาเกี่ยวสายมาเกี่ยวล็อก
เอาสายมาเกี่ยวล็อก
สายมาเกี่ยวปุ๊บอ่าแล้วดึงตัวไป
ดึงอันนี้
อ่าใช่แล้วดึงกลับมา
อย่างนี้ไหม
น่าใช่นั่นก็ล็อกแล้ว
แล้วก็เอานี้ซ่อน อันนี้เอาซ่อนไปข้างในนี้
ใช่ยัดเข้าไปเลยยัดทั้งหมดแหละยัดทั้งหมดเลย
ยัดหมดนี้เข้าไป โอเค ยัดเข้าไป ซ่อน
อ่านั่นแหละวิธีเก็บ
เรียบร้อย
อ่าแล้วก็ดูหน้าเท้านี่ เนี่ยลองยืนดิ อ่ายืนปุ๊บเนี่ยอย่างเงี้ยกระดิกนิ้วโป้งหน่อย เนี่ยเหลือประมาณขนาดเนี้ยรู้สึกยังไงเวลารัด เออ
ก็โอเคนะ
เออเพราะว่านั้นเวลาเราเหมือนเรากระแทกกระแทก
เพราะว่าเท้าทิ่มหน้าไปอย่างนี้
ใช่กระทิ่มมาปุ๊บเนี่ยมันจะล็อกด้วยข้อเท้าก่อนแล้วข้างหน้ามันจะไม่ชน
อ่ะฮะ อ๋อ ก็อย่างนี้
เออเห็นไหมมันก็จะไม่ชนแล้วก็ความรู้สึกว่ามันหลวมไปหรือเปล่า
อืม บางคนแบบไม่แน่ใจไง คิดว่าเฮ้ยมันหลวมไปหรือเปล่า แต่แต่ว่าตอนที่วันเราวิ่งลงเทรลอ่ะ มันจะมีประโยชน์ตอนนั้นแหละ ที่แบบหน้าเท้าเราได้ไม่จิ้มจิ้มเฮ้ยใส่แล้วดีอะกระชับมาก ได้แล้ว เดี๋ยวไปลองวิ่งไหมเขามี test run ให้ด้วย <laughs> ไปลองเดินเดินดู ต้องมาลองวิ่งนะ มันถึงจะรู้ เพราะว่า ลองใส่เฉยๆเนี่ย <laughs> ยังตอบไม่ได้ ยังไม่ค่อยแน่ใจ พอลองวิ่งแล้วเนี่ยรู้สึกว่า
ใช่เราก็ทำ
พื้นมันจะ support เท้าแบบ ยุบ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 หน่อยอะเออมันก็โอเคนะ ได้ feel ดีว่าแบบเออ รู้สึกได้ถึงการวิ่ง
สามสิบแปด
นอกจากนี้ยังมี Two Time U ด้วย เดี๋ยวเราจะให้พิกกี้สอนดาวเลือกกางเกงรัดกล้ามเนื้อ เพราะว่าเราชอบยี่ห้อนี้มาก
รู้หรือยังว่ากางเกงรัดกล้ามเนื้อ กับกางเกงรัดรูป
ไม่เหมือนกันหรอ
ไม่เหมือนกันสิอ่ะอย่างอย่างที่เราใส่กางเกงรัดเวลาเราเข้า
เลกกิ้ง
เลกกิ้งใส่กางเกงรัดหรือไปเรียนโยคะเนี่ย
อ่า
มันคือกางเกงที่มันรัด อย่างเดียวกระชับให้มันดูเข้ารูป
อ่าฮะ
แต่บอกว่ากางเกงรัดกล้ามเนื้อเนี่ยคือ compression เนี่ยความที่มันกระชับแต่ละกล้ามเนื้อแต่ละจุดแล้วก็สิ่งสิ่งที่มันให้มาอีกก็คือการที่มันทำให้เลือดเราไหลเวียนกลับคืนมา เขาทำด้วยไงก็คือมันจะมีจุดว่าตั้งแต่ข้างล่างเนี่ยมีความมีความรัดเท่าไหร่น่องความรัดเท่าไหร่แล้วตรงตรงน่องมีความรัดเท่าไหร่มันคือความความยืดความดึงของเนื้อผ้าไม่เหมือนกันนะแล้วก็บอกว่า
อ๋อ
True Time U เนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยมันอยู่ทา top ของ compression เลยเพราะว่า เทคโนโลยี เอ็ม ซี เอส เนี่ยที่เป็น muscle stamp
อือฮึ
นะครับ muscle container con content containment stamp โอ้นี่ลิ้นพันกัน
อ่ะคอนเทนเนอร์อ่ะ
อ่า containment
Master คอนเทนคอนเมนต์
stamp นั่นคือเขาจะมีตัว ยางที่อยู่ด้านในที่จับลูบไปเนี่ยลูบลูบ
อ่ะฮะ จะหนืดๆหน่อย
ใช่ มันจะล็อกกล้ามเนื้อไว้ว่าเวลาเราใส่กางเกงเนี่ย
อืม อืม
มันจะกระชับแล้วกล้ามเนื้อมันจะลงล็อก เพราะว่าอะไรกล้ามเนื้อเวลามันขยับ
เวลาเราเคลื่อนไหวใช่ไหม
ใช่ มันจะล็อกกล้ามเนื้อเลยว่า
กระเด้งกระเด้ง
มันคือจุดที่ทำให้มันกระชับได้ถูกสัดส่วน กล้ามเนื้อมันถูกล็อกแล้ว เวลามันกระแทกมันจะได้ไม่ถูกบิดถูกเบี้ยว มันจะทำให้เกิดการบาดเจ็บได้นะครับ แล้วก็วิธีเลือกเนี่ย
วิธีเลือก
แนะ แนะนำให้วัดเอวสะโพกต้นขา
วัดเอวสะโพกต้นขา
ใช่ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่วัดหลักๆ ผู้หญิง running นะครับ
เขาแบ่งเป็นอะไร running แล้วอะไรมีอะไร running แล้วอะไร
มี running กับตัวที่เป็นไม่ได้เป็น เอ็ม ซี เอส อ่า นะครับ
อ๋อ
มีมีตัว เอ็ม ซี เอส แล้วก็ตัวที่ไม่ได้เป็น เอ็ม ซี เอส ตัวที่ไม่มีเนี่ย มันก็เป็น อ่า ใช้ในวันที่วันสบายๆ วัน relax วัน recovery จริงๆ แล้วอ่ะ ระยะ ห้า โล สิบ โลของแต่ละคนเนี่ย ไม่เหมือนกันบางทีเราเนี่ย
อือหือ
เราวิ่งได้ ห้า โลแหละ แล้วเราใช้กล้ามเนื้อ เราใช้ speed
อือหือ
มันก็ต้องใช้กล้ามเนื้อที่ performance ที่สูงหน่อย เพราะฉะนั้นเราก็กระชับได้ เพราะว่าหลังวิ่งเนี่ยมันจะไม่ได้เกิดการอาการบาดเจ็บ มันล็อกทุกอย่าง แล้วก็มันก็คลาย จังหวะวิ่งเนี่ยมันมีจังหวะคลาย
สีแดงกับสีเหลืองต่างกันไหม
อะ
อันนี้กล่องแดงกับกล่องเหลือง
ต่างกันที่สี
ไม่ต่าง แค่โอเค จบจบไม่มีสาระอะไร
<laughs> นี่ก็ถามว่าต่างกันที่สีใช่ใช่
ไม่นึกว่าแบบสีแดงแบบกระชับแน่นสีเหลืองกระชับน้อยหน่อยอะไร
สมัยสมัยก่อนที่เข้ามาใหม่ๆนะ สีทองคือสี limited คนถามหากันเยอะ
อ๋อ
อ่า
มันสวยไงสีทองมันสวยไงแค่นั้นแหละไม่มีอะไร
อืม
อันนี้นะคะเมื่อกี้เช็คราคามาแล้วเขาลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่วันด้วยกันนะคะ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้าพยนี้ใครที่เล็งๆอยู่รีบมาเลยนะคะ นอกจากนี้เขาก็ยังมี Saucony นะคะสำหรับใครที่ช็อป ห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ เก้า คนแรกนะเขาก็จะแถมหมวกเก๋ๆแบบนี้ด้วยมูลค่า เก้าร้อย บาทเลยเพราะฉะนั้นรีบมาช็อปกันนะจ๊ะ ทั้งลดทั้งแถมนะคะขณะนี้ก็เลยได้หอบถุงใหญ่กลับบ้านเลยทีเดียวใครที่ดูแล้วนะคะอย่าลังเลใจรีบมาเลยละกันโปรโมชั่นดีๆแบบนี้และของแถมเยอะขนาดนี้ ไปละ